Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม Nick Rider นะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ MT Speed Shop นะครับ ผมไม่เคยรีวิวรถรุ่นนี้มาก่อนนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าระบบมันเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับคือเจ้านี่เลยครับไปดูกัน นี่ครับ นี่คือ Vespa นะฮะตัวนี้เป็น Vespa นะครับ ผมไม่รู้ว่า ETC อ๋อนี่ไงครับ Vespa S 125นะครับ ตัวนี้มีจุดเด่น หลายจุดนะครับแล้วก็มีบางจุดที่ผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไงเพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะฮะมาดูจุดแรกนะครับที่ผมว่า เคยเห็นแต่ข้างแต่ก่อนนะครับเคยเห็นแต่พวกรถที่มันปกติที่เป็น four arm ครับนี่ข้างหน้านะครับเป็นเหมือน four arm เหมือนกันนะจะเรียกว่า four arm ไหมไม่แน่ใจครับ เพราะว่ามันเป็นการโชว์ล้ออย่างชัดเจนของ Vespa เลยนะครับเป็นเอกลักษณ์หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวโฉมใหม่โฉมกลางๆอ่ะไม่ใหม่มากนะครับยังมีใหม่กว่านี้นะครับ เพราะว่ายังไงมันยึดยังไงผมมาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ เพื่อนๆจะสังเกตว่าจะเห็นชุดคาลิปเปอร์นะฮะชุดคาลิปเปอร์แล้วก็จะมีโช้คที่วางนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ตัว บังคับเลี้ยวหรือเปล่านะที่ต่อขึ้นไปยังแผงคอนะครับผมไม่แน่ใจฮะเพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะฮะ ตรงนี้ครับเห็นไหมจะมีโช้คนะฮะวางตรงนี้นะฮะ ส่วน ตัวรถนะครับก็จะให้เขา ได้ยินเขาว่ามันมีชื่อเรียกอยู่นะตาไฟแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ายี่ห้ออะไรนะ เขาเรียกว่า รุ่นอะไร นะครับ มาดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ค่อนข้างที่จะ พรีเมียมสักหน่อยนะฮะดูครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่า เข็มวัดความเร็วนะครับวัดน้ำมันนะครับไฟ engine ไฟน้ำมันเครื่องนะครับ ไฟพาร์ทนะ นี่ก็เป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเปล่านะครับโอ้ เพื่อนๆดูสวิตช์นะครับโคตรแนวนะครับเดี๋ยว นี่ มันเป็นลักษณะคล้ายๆดูถ้าดูมองเผินผมว่าจะกดตัวนี้นะไฟเลี้ยว นะแต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัว อะไรนะตัวนี้ เปิดไฟเปล่า ไม่แน่ใจฮะ โอเคนะครับ ส่วนไฟท้ายก็จะเป็นลักษณะ ไฟเป็นหลอดไส้ธรรมดายังไม่เป็น LED ฮะ โอเคนะครับมีตัวนี้ทางเจ้าของรถได้ไป ติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ไม่ว่าจะเป็นตัวชุด วัดโวลต์กระจกปลายแฮนด์นะครับ โอเค มาสตาร์ทยังไงวะตัวนี้อะไรนะ นี่ตัวอะไรวะ ไม่แน่ใจลองสตาร์ทดูฮะ กำเบรกสตาร์ทหรือเปล่านะพวกนี้ เฮ้ย มันสตาร์ทไม่ติดหรอ ไม่เจอไฟการน้ำมันเครื่องนะเพื่อนๆผม สตาร์ทไม่เป็นครับ ไม่มีขาสตาร์ทไหม ไม่มีอ๋อใช้ stand หรือเปล่านะ อ๋อ <laughs> ผมลืมเอา side stand ขึ้นครับ ดูครับเพื่อนๆ ขาตั้งไม่เอาขึ้นตะกี้ ผมต้องบอกไว้เลยว่าผมไม่รู้ข้อมูลจริงๆนะครับผมเห็นรถมันแปลกและสวยดีนะผมก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนดูนะ ดูท่อไอเสียวางเครื่องยนต์125ของ Vespa ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าผลิตที่ไหนครับเพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะ อ๋อรีวิว Vespa ฮะ ก็จะเป็น ข้างหลังน่าจะเป็น ก็รู้สึกผมนะผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกับอารมณ์คล้ายๆกับเครื่องของรถ automatic นะของพวก Honda หรือว่า Yamaha นะครับมีเครื่องวางข้างอย่างนี้ โช้คหลังก็จะวางแนวเขาเรียกว่าแนว เฉียงเล็กน้อยนะครับวันนี้ก็จะเป็นหม้อกรองนะ เติมน้ำมันตรงไหนดุกรุ่นนี้ น้ำมันรถนะฮะ อ๋อเติมตรงเบาะใช่ไหมครับเจาะเสร็จเลยใช่ไหม โอเคฮะ หนาวสิครับ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเพื่อนๆมาดูใต้เบาะนะครับว่า สามารถใส่หมวกกันน็อกเขาเรียกว่าเต็มใบได้เปล่านะครับมาดูกันฮะ นี่ครับที่เปิดเบาะตรงนี้ เปิดได้เปล่าวะ ดูนะโอ้เป็นไง นี่นะครับใต้เบาะก็จะมีเฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอะ กาโซลีนอ๋อหรือว่าที่เติมน้ำมันนะน่าจะเป็นที่เติมน้ำมันนะ ก็จะเป็นชุดกล่องฟิวหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนนี้คืออะไรวะเนี่ย ร้อนๆเลยลูกนี่คืออะไร
อ๋อเป็นท่อคันนั้นเหรอครับ
เป็นท่อของคันไหน
อาซิ
อาซิกเอามาทิ้งไว้ทำไมนี่ แต่ตรงนี้
เรื่องออก
เสร็จวะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์และชายดูคำซิ่งขอจบคลิปนี้นะครับสวัสดี